เรือรบที่ถูกสร้างมาเพื่อต่อกรกับกองทัพเรืออิตาลี เรือรบที่รอดจากการบุกยึดของจักรวรรดิไรที่สาม เรือรบที่เข้าร่วมการปลดปล่อยสิงคโปร์ให้คืนสู่อิสรภาพและนี่ก็คือเรื่องราวของเรือประจัญบานแห่งความภาคภูมิใจของฝรั่งเศส เรือประจัญบาน Richelieu เนื่องจากเรื่องราวในครั้งนี้มีชื่อภาษาฝรั่งเศสค่อนข้างเยอะหากอาจผิดพลาดไปต้องขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะครับ Richelieu เป็นเรือประจัญบานเร็วของฝรั่งเศสซึ่งเป็นเรือลำแรกของชั้น Richelieu สร้างขึ้นเพื่อตอบโต้เรือชั้นริโทริโอของอิตาลีเมื่อปี หนึ่งพันเก้าร้อยสามสิบสี่ อิตาลีประกาศว่าจะเริ่มการสร้างเรือประจัญบานชั้นริโทริโอสองลำที่ติดอาวุธด้วยปืน สามร้อยแปดสิบ มิลลิเมตรกองทัพเรือฝรั่งเศสจึงเริ่มเตรียมการเพื่อตอบโต้ทันทีเรือประจัญบานชั้นดันเคิร์กได้รับคำสั่งให้เป็นแม่แบบสำหรับการออกแบบเรือประจัญบานฝรั่งเศสรุ่นต่อไปสัญญาการสร้างของ Richelieu ตกเป็นของเบลสอาร์เซนอลเมื่อวันที่ สามสิบเอ็ด สิงหาคมปี หนึ่งพันเก้าร้อยสามสิบห้า และวางกระดูกงูเรือในวันที่ ยี่สิบสอง ตุลาคมที่ท่าเรือหมายเลขสี่ที่เพิ่งสร้างดันเคิร์ก แต่ทางลาดของอู่ต่อเรือไม่ยาวพอที่จะรองรับเรือประจัญบานใหม่ดังนั้นตัวเรือจึงต้องสร้างออกเป็นส่วนๆส่วนหลักของตัวเรือซึ่งมีขนาด หนึ่งร้อยเก้าสิบเจ็ด เมตรสร้างขึ้นบนทางลาดในขณะที่ส่วนโค้งยาว สี่สิบสาม เมตรและท้ายเรือยาว แปด เมตรถูกสร้างขึ้นที่อื่นเมื่อแต่ละชิ้นส่วนของเรือเสร็จสมบูรณ์จึงนำมาประกอบกันในวันที่ สิบเจ็ด มกราคม ปี หนึ่งพันเก้าร้อยสามสิบเก้า การตัดสินใจของฝรั่งเศสที่วาง Richelieu ในปี หนึ่งพันเก้าร้อยสามสิบห้า ทำให้ประเทศละเมิดสนธิสัญญานาวีวอชิงตันซึ่งจะสิ้นสุดลงในวันที่ สามสิบเอ็ด ธันวาคม ปี หนึ่งพันเก้าร้อยสามสิบหก เนื่องจากระวางขับน้ำรวมของทั้งสองลำได้แก่ดันเคิร์กและ Richelieu มีระวางขับน้ำเกิน เจ็ดหมื่นหนึ่งพัน ตันที่ฝรั่งเศสได้รับการจัดสรรในระหว่างการเลื่อนการชำระหนี้ในการก่อสร้างเรือประจัญบานใหม่ ฝรั่งเศสใช้ข้อตกลงนาวิกโยธินแองโกลเยอรมันซึ่งอังกฤษเป็นผู้ลงนามเพียงฝ่ายเดียวกับเยอรมนีในเดือนมิถุนายนปี หนึ่งพันเก้าร้อยสามสิบห้า เพื่อเพิกถอนคำคัดค้านของอังกฤษต่อเรือลำใหม่นี้แม้ว่าพวกเขาจะชะลอการสร้างเรือ Richelieu เพื่อบรรเทาความกังวลของอังกฤษงานก่อสร้างก็ชะลอตัวลงจากการหยุดงานในอู่ต่อเรือเพื่อค่าจ้างและสภาพการทำงานที่ดีขึ้น จนกระทั่งสงครามโลกครั้งที่สองในเดือนกันยายนปี หนึ่งพันเก้าร้อยสามสิบเก้า ตัวเรือได้ถูกประกอบขึ้น การเริ่มต้นของสงครามทำให้กองบัญชาการกองทัพเรือตัดสินใจชะลอการทำงานของเรือลำอื่นๆที่ไม่สมบูรณ์เพื่อมุ่งความสนใจไปที่เรือ Richelieu และเรือชองบาร์ เรือเริ่มทำการทดสอบครั้งแรกเมื่อวันที่ สิบห้า ตุลาคมโดยผู้บัญชาการคนแรกของเรือคือกัปตันมาซินการทดสอบเครื่องยนต์เริ่มขึ้นเมื่อวันที่ สิบสี่ มกราคม ปี หนึ่งพันเก้าร้อยสี่สิบ และอีกหนึ่งสัปดาห์ต่อมาปืนใหญ่หลักของเรือก็เสร็จสิ้นในการติดตั้งครั้งสุดท้าย Richelieu ได้เข้าประจำการในวันที่ หนึ่ง เมษายน ปี หนึ่งพันเก้าร้อยสี่สิบ Richelieu มีระวางขับน้ำ สามหมื่นเจ็ดพันแปดร้อยห้าสิบ ตันในระดับมาตรฐานและ สี่หมื่นสี่พันหกร้อยแปดสิบเก้า ตันเมื่อบรรทุกเต็มที่ เรือมีความยาวโดยรวมอยู่ที่ สองร้อยสี่สิบเจ็ดจุดแปดห้า เมตร กว้าง สามสิบสามจุดศูนย์แปด เมตร และกินน้ำลึกสูงสุดที่ เก้าจุดเก้า เมตร Richelieu ขับเคลื่อนด้วยกังหันไอน้ำแบบเกียร์ พาสัน สี่เครื่อง และหม้อไอน้ำแบบท่อน้ำที่ใช้น้ำมันจำนวน หก เครื่อง ซึ่งให้กำลังขับเคลื่อน หนึ่งแสนห้าหมื่นห้าพัน แรงม้า และทำความเร็วสูงสุดได้ถึง สามสิบสอง นอต Richelieu ติดตั้งโดยอาวุธปืนใหญ่ สามร้อยแปดสิบ มิลลิเมตร ทับ สี่สิบห้า โมเดล เอ็ม แอล อี หนึ่งเก้าสามห้า จำนวน แปด กระบอกที่จัดวางในป้อมปืนสี่ลำกล้อง จำนวน สอง ป้อม ซึ่งถูกวางไว้ส่วนหน้าของเรือ อาวุธรองของเรือประกอบด้วยปืน หนึ่งร้อยห้าสิบสอง มิลลิเมตร ทับ ห้าสิบห้า เอ็ม แอล อี หนึ่งเก้าสามศูนย์ จำนวน เก้า กระบอก ติดตั้งในป้อมปืน สาม ลำกล้อง จำนวน สาม ป้อม ซึ่งถูกวางไว้ที่บริเวณท้ายเรือ การป้องกันอากาศยานหนัก ประกอบด้วยปืนต่อต้านอากาศยาน ขนาด หนึ่งร้อย มิลลิเมตร ทับ สี่สิบห้า เอ็ม แอล อี หนึ่งเก้าสามศูนย์ จำนวน สิบสอง กระบอกในป้อมปืนแบบสองลำกล้อง จำนวน หก ป้อม การป้องกันอากาศยานในระยะประชิด มีปืนกลขนาด สามสิบเจ็ด มิลลิเมตร แปด กระบอก ในแท่นคู่ และปืนกล สิบสามจุดสอง มิลลิเมตร จำนวน ยี่สิบ กระบอก เกราะของ Richelieu ประกอบด้วย armor belt หนา สามร้อยสามสิบ มิลลิเมตร เกราะป้อมปืนหลัก หนา สี่ร้อยสามสิบ มิลลิเมตร เกราะดาดฟ้าเรือ หนา หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ มิลลิเมตร และหอบังคับการของเรือ มีเกราะหนา สามร้อยสี่สิบ มิลลิเมตร ลูกเรือที่ประจำการใน Richelieu มีจำนวน หนึ่งพันห้าร้อยหกสิบเก้า คน และเรือยังสามารถบรรทุกเครื่องบินทะเล ลัว หนึ่งสามศูนย์ ได้ถึง สี่ เครื่อง สงครามโลกครั้งที่สอง ปี หนึ่งพันเก้าร้อยสี่สิบ ถึงปี หนึ่งพันเก้าร้อยสี่สิบสอง กองทหารเยอรมันเคลื่อนทัพไปทั่วฝรั่งเศสในช่วงกลางเดือนมิถุนายนกองทัพเรือจึงตัดสินใจนำ Richelieu หลบหนีไปยังดากาในแอฟริกาตะวันตกของฝรั่งเศสในขณะที่แผนก่อนหน้านี้คือการส่งกองเรือไปยังท่าเรือของอังกฤษเพื่อทำสงครามต่อ เมื่อมีความเป็นไปได้ที่จะเจรจาสงบศึกรัฐบาลตัดสินใจว่ากองทัพเรือจะเป็นเครื่องต่อรองที่มีประโยชน์เป็นผลให้เรือควรได้รับการเก็บรักษาไว้ภายใต้การควบคุมของฝรั่งเศสโดยให้ห่างจากการยึดครองของเยอรมัน เมื่อเวลา หกนาฬิกาสี่สิบห้านาที Richelieu บรรจุกระสุนและเชื้อเพลิงจำนวนมากแต่เรือมีทรัพยากรสำหรับการยิงกระสุนปืนใหญ่หลักเพียงแค่ สี่สิบเก้า นัดเท่านั้น วัสดุอุปกรณ์ที่ยังไม่ได้ติดตั้งก็ถูกขนขึ้นไปบนเรืออย่างเร่งรีบเพื่อจะทำการติดตั้งเมื่อ Richelieu ไปถึงพื้นที่ปลอดภัยของดากาเรือได้รับทุนสำรองทองคำจากธนาคารแห่งฝรั่งเศสและนักเรียนนายร้อย สองร้อยห้าสิบ คนจาก Naval Academy แต่ในขณะนี้มีเวลาไม่มากพอที่จะทำให้ส่วนประกอบทั้งหมดประกอบและขึ้นเรือได้ และเมื่อเวลา สี่นาฬิกาเช้าวันรุ่งขึ้น Richelieu ได้ออกเรือในขณะที่กองทหารเยอรมันเข้าใกล้เบส Richelieu เข้าร่วมกับเรือพิฆาตฟูเกอร์และฟองเดอร์ในขณะที่เครื่องบินของเยอรมันโจมตีเรือหลายลำทั่วบริเวณ ปืนต่อต้านอากาศยานของเรือประจัญบานยิงตอบโต้การโจมตีทางอากาศอย่างรวดเร็วแต่ไม่สามารถทำลายเครื่องบินข้าศึกได้เลยในช่วงแรกของการออกเรือเรือแล่นโดยความเร็ว ยี่สิบสอง นอตแต่ปัญหาจากหม้อไอน้ำบังคับให้เรือต้องลดความเร็วเหลือเพียง สิบแปด นอตมอเตอร์สำหรับหางเสือของเรือก็พังระหว่างการเดินทางซ้ำแล้วซ้ำอีกแม้ว่าลูกเรือจะสามารถซ่อมแซมให้กลับมาได้ ขณะที่กำลังแล่นออกจากคาซาบลังกาโมร็อกโกของฝรั่งเศสเวลา สิบเจ็ดนาฬิกาของวันที่ ยี่สิบ มิถุนายนเรือพิฆาตคุ้มกันก็ถูกถอดออกเพื่อเติมเชื้อเพลิงโดยมีเรือพิฆาตฟูเลนลำใหม่เข้ามาแทนที่จากนั้นเรือทั้งสองลำก็เดินทางไปยังดากาโดยมาถึงเมื่อเวลา สิบเจ็ดนาฬิกาสี่สิบสี่นาทีของวันที่ ยี่สิบสาม มิถุนายนเมื่อมาถึงดากา Richelieu ต้องเผชิญกับสถานการณ์ที่ตึงเครียดในขณะที่การเจรจาสงบศึกยังคงดำเนินอยู่ผู้บัญชาการนาวิกโยธินของฝรั่งเศสในภูมิภาคพลเรือตรีพราซองและผู้ว่าการรัฐแอฟริกาตะวันตกของฝรั่งเศสลียองไคล่ามีแนวโน้มที่จะทำสงครามกับเยอรมนีต่อไป นอกจากนี้ยังมีหน่วยนาวิกโยธินที่สำคัญของอังกฤษอยู่ในพื้นที่รวมทั้งเรือบรรทุกเครื่องบิน เอช เอ็ม เอส Hermes ที่จอดอยู่ในดากาและกองเรือ British South Atlantic Squadron ซึ่งอยู่ใกล้เคียงในเวลาเดียวกัน Richelieu ใช้เชื้อเพลิงครึ่งหนึ่งเพื่อหนีออกจากเบรส พลเรือเอกฟองซอยดาลองเสนาธิการกองทัพเรือฝรั่งเศสได้ส่งโทรเลขในคืนวันที่ ยี่สิบสามถึงยี่สิบสี่ มิถุนายนเพื่อเตือนมาซินว่าอังกฤษอาจทำการโจมตีเรือรบเพื่อทำให้เรือปลดอาวุธในกรณีที่ฝรั่งเศสยอมจำนนและสั่งให้เขาเริ่มเตรียมที่จะแล่นเรือหากจำเป็น ในขณะเดียวกันในวันที่ ยี่สิบสาม มิถุนายนเรือลาดตระเวนหนักดอร์เซเชียได้ออกจากฟรีทาวน์เพื่อสังเกตการ Richelieu ในดากา เมื่อวันที่ ยี่สิบห้า มิถุนายนมาซินได้รับข่าวว่ารัฐบาลฝรั่งเศสลงนามสงบศึกกับเยอรมนี ดาลองสั่งเขาว่าเรือลำนั้นต้องอยู่ภายใต้การควบคุมของฝรั่งเศสและหากว่ามันเป็นไปไม่ได้เขาต้องพยายามหลบหนีไปยังสหรัฐอเมริกาที่เป็นกลางในขณะนั้นมาซินตัดสินใจว่าด้วยภัยคุกคามจากเรือรบอังกฤษในพื้นที่แนวทางปฏิบัติที่ดีที่สุดคือพยายามหลบหนีไปยังคาซาบลังกาและเข้าร่วมกับกองเรือฝรั่งเศสที่นั่นเมื่อเวลา สิบสี่นาฬิกาสามสิบนาที Richelieu ก็ได้เข้าร่วมกับเรือพิฆาตฟูเรน เรือบรรทุกเครื่องบินเฮอร์เมสยกสมอขึ้นและเริ่มติดตาม Richelieu โดยเครื่องบินทิ้งระเบิดตอร์ปิโด แฟรี่ซอสฟิชดอร์เซเชีย ยังคงเฝ้าระวัง Richelieu ขณะที่เรืออยู่ในทะเล เช้าวันรุ่งขึ้นดาลองกลัวว่ามาซินจะพยายามแปรพักกับกองกำลังฟรีเฟนเขาจึงสั่งให้มาซินกลับไปยังดากามาซินปฏิบัติตามและหันเรือกลับไปที่ท่าเรือ เขาได้รับคำสั่งที่แนะนำให้เขารอ หนึ่งร้อยสี่สิบ ไมล์ทางเหนือของเคปเวเดเพื่อคุ้มกันกองพลที่หนึ่งของอาเมดเมอร์เชนคูเซเดอร์ที่ไปยังดากา ขณะที่พวกเขากำลังบรรทุกทองคำสำรองอีกจำนวนมากจากธนาคารแห่งฝรั่งเศส Richelieu ก็ไม่สามารถติดต่อกับจุดนัดพบที่กำหนดได้และเนื่องจากเรือไม่ได้นำเครื่องบินตรวจการมาระหว่างหลบหนีจึงไม่สามารถทำการค้นหาทางอากาศได้มาซินจึงกลับไปที่ดากาในวันที่ ยี่สิบแปด มิถุนายนในวันที่ สี่ กรกฎาคมหลังจากกลับถึงท่าเรือแล้วมาซินสั่งกักตุนเชื้อเพลิงส่วนหนึ่งไว้ใช้สำหรับเรือประจัญบานสตาร์กบูก ก่อนที่ฝรั่งเศสจะยอมจำนนปืนรองของเรือถูกเตรียมพร้อมสำหรับการใช้งานในอีกสิบวันต่อมาแต่ขาดผู้อำนวยการที่จะสามารถติดตามเป้าหมายทางอากาศได้ดังนั้นจึงสามารถใช้กับเรือบนผิวน้ำได้เท่านั้น ภายใต้เงื่อนไขของการสงบศึก Richelieu จะถูกส่งกลับไปยังตูลงที่ซึ่งเรือจะถูกปลดประจำการแม้ว่าภายหลังเยอรมันจะตัดสินใจไม่อนุญาตการย้ายดังกล่าวเนื่องจากพวกเขาเกรงว่าอังกฤษจะพยายามยึดเรือระหว่างทางผ่านช่องแคบยิบรอลตาร์ ในขณะที่อังกฤษกำลังเข้าใจผิดว่าฝ่ายเยอรมันพยายามที่จะยึดเรือของฝรั่งเศสเพื่อใช้เองสิ่งนี้นำไปสู่ปฏิบัติการคาตาเผาซึ่งเป็นการโจมตีเรือฝรั่งเศสเพื่อต่อต้านเรือที่จะแปรพักกับฟรีเฟน เปิดฉากปฏิบัติการคาตาเผา ส่วนประกอบของปฏิบัติการคาตาเผาที่กำหนดเป้าหมายไว้ที่เรือประจัญบาน Richelieu ประกอบด้วยเรือบรรทุกเครื่องบินเฮอร์เมสซึ่งเข้าร่วมกับเรือลาดตระเวน เอช เอ็ม เอ เอส ออสเตรเลียและดอร์เซเชียนอกเมืองดากาในวันที่สี่กรกฎาคมวันรุ่งขึ้นหลังจากที่อังกฤษโจมตีเมอร์โซเคเบอร์ แพลงคอนได้สั่งให้เรือดำน้ำเรกอเรียลและเลอฮิลอสโจมตีดอร์เซเชียในขณะที่แล่นออกจากท่าเรือ นอกจากนี้เขายังสั่งการให้ปืนใหญ่ชายฝั่งเปิดฉากยิงหากดอร์เซเชียเข้ามาใกล้ภายใน สิบห้า กิโลเมตรแม้ว่าดอร์เซเชียยังคงอยู่ในระยะไกลมาซินย้าย Richelieu ไปยังตำแหน่งใกล้เกาะกอลีโดยมุ่งไปทางใต้เพื่อให้ชุดปืนใหญ่หลักของเรือสามารถเล็งไปที่เรือทุกลำที่เข้าใกล้ดากาอังกฤษตั้งใจที่จะส่งฟอร์ชเฮชไปยังดากาหลังจากการโจมตีเมอร์เซลเคเบิลแต่ความต้องการที่จะกลับไปทำลายดันเคิร์กบังคับให้อังกฤษหันไปใช้เฮอร์เมส เมื่อวันที่เจ็ดกรกฎาคมเรือ เอช เอ็ม เอส Milford ถูกส่งไปติดต่อกับแพลงคอนและออกคำขาดว่าจะยอมมอบเรือของเขาให้กับการควบคุมของอังกฤษหรือจะถูกจม มาซินเตรียมเรือเพื่อออกรบในเช้าวันรุ่งขึ้นเขาตั้งใจจะใช้กระสุนแปดนัดที่บรรจุอยู่ในปืนหลักเพื่อโจมตีเฮอร์เมส และเลอเฮลอสได้เข้าร่วมเพื่อช่วยในการโจมตีอีกครั้งขณะที่การเตรียมการของฝรั่งเศสกำลังดำเนินอยู่อังกฤษได้ส่งเรือยนต์จากมิลฟอร์ดไปทิ้งทุ่นระเบิดสี่ลูกเพื่อพยายามทำลายหางเสือของเรือแม้ว่าความพยายามครั้งนี้จะล้มเหลวก็ตาม เมื่อเวลา สี่นาฬิกาสิบห้านาทีกลุ่มของเครื่องบินซอสฟิชได้บินออกจากเฮอร์เมสขณะที่ Richelieu กำลังจะเริ่มดำเนินการ ตอร์ปิโดลูกหนึ่งพุ่งชนเข้าท้ายเรือทางด้านกราบขวาและจ่อระหว่างเพลาใบพัดขนาด สามสิบเอ็ดคูณยี่สิบแปด ฟุตผลลัพธ์คือทำให้ระบบต่างๆของเรือหยุดทำงานผู้ควบคุมไฟสองคนของเรือถูกกระแทกเพลาใบพัดกราบขวาเสียหายและการระเบิดทำให้เกิดน้ำท่วมใหญ่ทีมควบคุมความเสียหายได้สูบน้ำมันเชื้อเพลิงออกจากถังและเรือถูกลากเข้าท่าเรือเพื่อทำการซ่อมแซมซึ่งพวกเขานำตาข่ายป้องกันตอร์ปิโดติดตั้งไว้รอบๆตัวเรือ ต่อมาในบ่ายวันนั้นเรือบรรทุกน้ำมันเข้ามาใกล้ ซึ่งในขณะนี้น้ำยังคงรั่วไหลเข้าสู่ตัวเรือผ่านอุโมงค์เคเบิลปั๊มที่ติดอยู่บนเรือช่วยควบคุมน้ำท่วมแต่ดากาขาดอู่แห้งที่จะรองรับ Richelieu ภายในวันที่ ยี่สิบแปด สิงหาคมมีน้ำตกค้างอยู่บนเรือประมาณ หนึ่งพันสามร้อย ตัน การใช้ปั๊มอย่างหนักทำให้เกิดการเสียบ่อยครั้งซึ่งทำให้การทำงานล่าช้าลงไปอีกในรายงานของพวกเขาเกี่ยวกับการโจมตีและการซ่อมแซมที่ตามมามาซินวิพากษ์วิจารณ์การออกแบบและการก่อสร้างที่ผิดพลาดซึ่งขัดขวางความพยายามในการควบคุมความเสียหายซึ่งรวมถึงอุปกรณ์สูบน้ำที่ไม่เพียงพอการควบคุมคุณภาพที่ไม่ดีสำหรับการเชื่อมของกำแพงกั้นและความล้มเหลวในการป้องกันส่วนที่สำคัญของเรือคนงานในอู่ต่อเรือในท้องถิ่นเอาโลหะจากเรือลำอื่นๆในท่าเรือเพื่อสร้างแผ่นปะสี่เหลี่ยมขนาด สิบเอ็ดจุดห้า เมตรเพื่อปิดรูตอร์ปิโดซึ่งวางแผนจะติดตั้งภายในวันที่ สิบ กันยายนซึ่งจะทำให้คลังกระสุนด้านหลังสำหรับปืน หนึ่งร้อยห้าสิบสอง มิลลิเมตรและ สามสิบเจ็ด มิลลิเมตรต้องถูกระบายออกในเวลาเดียวกันอู่ต่อเรือเริ่มสร้างเขื่อนเหล็กรอบเรือที่จะแล้วเสร็จในปลายเดือนตุลาคมซึ่งจะทำให้ส่วนที่เหลือของเรือถูกสูบให้แห้งและประเมินว่าการซ่อมถาวรจะแล้วเสร็จภายในเดือนมกราคมปี หนึ่งพันเก้าร้อยสี่สิบเอ็ด ขณะที่กำลังดำเนินการซ่อมแซมในเดือนสิงหาคมอังกฤษเตรียมการสำหรับการโจมตีอีกครั้งซึ่งมีชื่อรหัสว่า Operation Menace นายกรัฐมนตรีอังกฤษวินสตัน เชอร์ชิลพยายามใช้กองกำลังฟรีเฟรนช์ที่นำโดยชาลส์ เดอโกลบุกเข้าไปในอาณานิคมและยึดเรือเพื่อใช้กับเยอรมนีในช่วงปลายเดือนสิงหาคมขบวนเรือได้ประกอบขึ้นด้วยเรือห้าลำที่บรรทุกอาวุธและเสบียงต่างๆได้เริ่มออกปฏิบัติการต่อมาได้พบกับขบวนเรือที่สองจากกองเรือทหารหกลำที่บรรทุกทหารฟรีเฟรนช์ สองพันสี่ร้อย นายและทหารอังกฤษ สี่พันสองร้อยเจ็ดสิบ นายกองกำลังสนับสนุนกองทัพเรือประกอบด้วยเรือบรรทุกเครื่องบินอาร์ครอยัลและเรือประจัญบานปราฮัมและรีโซลูชันพร้อมด้วยเรือลาดตระเวนสี่ลำและเรือรบอื่นๆอีกจำนวนมากแผนดังกล่าวเรียกร้องให้เดอโกลใช้กองกำลังฝรั่งเศสของเขาเพื่อพยายามรักษาอาณานิคมโดยเรียกร้องการสนับสนุนจากอังกฤษเท่านั้นหากกองกำลังวินชีต่อต้านเขา ในขณะเดียวกันอาณานิคมของฝรั่งเศสหลายแห่งในแอฟริกาเสียให้กับฟรีเฟรนช์กระตุ้นให้รัฐบาลวิชีได้รับอนุญาตจากคณะกรรมาธิการการสงบศึกของเยอรมนี ให้ส่งเรือลาดตระเวนเบาและเรือพิฆาตหลายลำเพื่อเสริมกำลังการยึดครองในแอฟริกาเมื่อเผชิญหน้ากับเรืออังกฤษระหว่างทางเรือพิฆาตถูกทิ้งไว้ชั่วคราวในคาซาบังกาในขณะที่เรือลาดตระเวนทั้งสามลำบรรทุกเสบียงและกำลังพลเพิ่มเติมแล่นไปทางใต้ด้วยความเร็วสูงพวกเขาไปถึงดากาในวันที่สิบสี่กันยายนแล้วเดินทางไปทางใต้สู่แอฟริกาอังกฤษเชื่อว่าการมาถึงของกองเรือวิชีหรืออีกชื่อหนึ่งคือฟอสไวบ่งชี้ว่าฝรั่งเศสทราบถึง Operation Menace แต่เดอโกลตัดสินใจที่จะดำเนินการโจมตีโดยไม่สนใจ ขณะที่ฟอสไวแล่นไปทางใต้เรือลาดตระเวนสองในสามลำถูกสกัดโดยเรือลาดตระเวนอังกฤษและถูกบังคับให้ถอยไปที่ดากาซึ่งมาถึงที่นั่นอีกครั้งในวันที่ยี่สิบกันยายนเมื่อถึงเวลาที่เรือพิฆาตมาถึงในวันที่ยี่สิบสองกันยายนเรือเดินสมุทร เอส เอส แบนโฟลาจะเดินทางมาพร้อมกับกระสุนขนาดสามร้อยแปดสิบมิลลิเมตรและด้วยเหตุนี้เครื่องบินค้นหาของฝรั่งเศสจึงถูกจัดเรียงไว้ทางเหนือเพื่อให้ครอบคลุมทางเดินเรือของเรือเดินสมุทร พวกเขาประหลาดใจอย่างยิ่งกับการมาถึงของกองกำลังฟรีเฟรนช์ในเช้าวันที่ยี่สิบสามกันยายนกองทหารฟรีเฟรนช์ถูกส่งไปที่ท่าเรือ Richelieu ได้ยิงเตือนไปยังเรือของกองกำลังฟรีเฟรนช์และต่อมาเมื่อเวลา แปดนาฬิกาสิบนาที Richelieu ยิงเตือนอีกครั้งจากปืนหนึ่งร้อยมิลลิเมตรของเรือ เรือรบอังกฤษเข้าใกล้ท่าเรือและถูกยิงจากกองเรือชายฝั่งทำให้เดอโกลและพลเรือเอกแอนดรูคันนิงแฮมสรุปว่าพวกเขาจะต้องโจมตีท่าเรือโดยตรงหากต้องการทำภารกิจให้ลุล่วงบลาฮัมและรีโซลูชันเปิดฉากยิงใส่ Richelieu เมื่อเวลา สิบเอ็ดนาฬิกาห้านาทีแต่ทัศนวิสัยไม่ดีขัดขวางการยิงของเรืออังกฤษและพวกเขาตรวจสอบการยิงหลังจากผ่านไป ยี่สิบ นาทีโดยสร้างความเสียหายเพียงเล็กน้อยให้กับเรือลาดตระเวนมุงแคลมและเรือพิฆาตเลอมาลินกองเรือชายฝั่งฝรั่งเศสโจมตีเรือลาดตระเวนและเรือพิฆาตหลายลำแต่ Richelieu ถูกจอดอยู่ทางทิศเหนือซึ่งทำให้เรือไม่สามารถเข้าร่วมในการปะทะครั้งแรกได้ หลังจากที่อังกฤษถอนตัวออกไป มาซินใช้เรือลากจูงเพื่อหันเรือให้ไกลพอที่จะทำให้ Richelieu สามารถใช้ปืนใหญ่หลักของเรือได้ในขณะนี้การป้องกันของดากาได้รับการแจ้งเตือนแล้วจากนั้นพวกกองกำลังฟรีเฟนก็พยายามจะเข้าทางทิศตะวันออกที่รูฟิสคิลแต่ถูกขับไล่ออกมา อังกฤษและฟรีเฟนช์ถอนตัวเพื่อจัดกลุ่มใหม่สำหรับการโจมตีอีกครั้งในวันรุ่งขึ้นระหว่างเวลา หกนาฬิกายี่สิบห้านาทีถึง แปดนาฬิกาอังกฤษได้โจมตีสามครั้งโดยเครื่องบินทิ้งระเบิด Swordfish และ Blackburn Skull แต่พวกเขาไม่สามารถสร้างความเสียหายให้กับ Richelieu ได้เพราะทัศนวิสัยไม่ดีในทางกลับกันพลปืนของ Richelieu อ้างว่าเครื่องบินสามในหกลำถูกยิงตกและทำให้อีกลำได้รับความเสียหาย เก้านาทีต่อมาเรือประจัญบานอังกฤษและเรือลาดตระเวนหนักสองลำเข้ามาใกล้และยิงปืนใหญ่สามร้อยแปดสิบมิลลิเมตรใส่ Richelieu Richelieu ยิงตอบโต้เมื่อเวลา เก้านาฬิกาสี่สิบนาทีแต่ป้อมปืนหมายเลขเจ็ดของเรือถูกทำลายโดยกระสุนที่เจาะเข้าไปและจุดชนวนระเบิดในลำกล้องปืนตามมาด้วยปืนหมายเลขแปดก็ได้รับความเสียหายรุนแรงเช่นกันปืนหมายเลขห้าและปืนหมายเลขหกยังคงสามารถยิงต่อไปได้แต่ก็ยังไม่สามารถสร้างความเสียหายให้กับศัตรูได้เช่นกัน เมื่อเวลา เก้านาฬิกาห้าสิบเจ็ดนาทีหนึ่งในปืนรองของ Richelieu ได้โจมตีโดนบราฮัมในทางกลับกันเรืออังกฤษสามารถสร้างความเสียหายเพียงเล็กน้อยก่อนที่จะแตกออกเมื่อเวลา สิบนาฬิกาเจ็ดนาทีฝรั่งเศสนับกระสุนที่ตกใกล้กับเรือได้จำนวนหนึ่งร้อยหกสิบนัดและต่อมาฝรั่งเศสวางม่านควันเพื่อปิดบัง Richelieu อังกฤษกลับเข้าสู่ปฏิบัติการเมื่อเวลา สิบสองนาฬิกาห้าสิบสามนาทีโดยมุ่งเป้าหมายไปที่เรือพิฆาตก่อนที่จะทิ้งระเบิดท่าเรือเป็นเวลา สามสิบ นาที Richelieu ยิงปืนหมายเลขห้าและหมายเลขหกใส่เรือลาดตระเวนอังกฤษและบังคับให้พวกเขาต้องออกจากการรบ Richelieu ยิงกระสุนสามร้อยแปดสิบมิลลิเมตรสี่นัดใส่เรือประจัญบานบราฮัมเมื่อเวลา สิบสามนาฬิกาสิบเอ็ดนาทีแต่ไม่สามารถสร้างความเสียหายได้เลย หลังจากการถอนตัวจากการโจมตีในวันนั้นเดอโกลตัดสินใจจะละทิ้งปฏิบัติการแต่คันนิงแฮมขอให้เขายอมให้กับความพยายามครั้งสุดท้ายในเช้าวันรุ่งขึ้นในระหว่างนี้มาซินตัดสินใจย้ายลูกเรือจากป้อมปืนสองไปยังป้อมปืนหนึ่งซึ่งจำเป็นต้องเคลื่อนย้ายกระสุนระหว่างคลังอาวุธของป้อมปืนอีกด้วย เมื่ออังกฤษเข้ามาใกล้ในเช้าวันที่ ยี่สิบห้า กันยายนมาซินตัดสินใจจะสู้กับบราฮัมโดยปืนใหญ่หลักและสู้กับรีโซลูชันโดยปืนหนึ่งร้อยห้าสิบสองมิลลิเมตร ขณะที่อังกฤษกำลังเข้ามาใกล้ตำแหน่งทิ้งระเบิด Richelieu ได้ยิงเครื่องบินสอดแนมตกก่อนเวลา เจ็ดนาฬิกา ไม่นานหลังจากนั้นเรือเริ่มเปิดฉากยิงเมื่อเวลา เก้านาฬิกาสี่นาทีด้วยปืนใหญ่หลักของเรือขณะที่เรือประจัญบานอังกฤษกำลังเปิดกาบเรือเพื่อใช้งานปืนด้านหลังเรือดำน้ำเบเวซิเยก็ยิงตอร์ปิโดใส่เรืออังกฤษซึ่งสร้างความเสียหายให้กับรีโซลูชันอย่างหนักแต่บราฮัมสามารถหลบเลี่ยงตอร์ปิโดได้และเปิดฉากยิงใส่ Richelieu ในทันทีกระสุนตกใกล้กับ Richelieu อย่างรวดเร็ว และเมื่อเวลา เก้านาฬิกาสิบห้านาที Richelieu ก็ยิงใส่บราฮัมและโดนเข้าที่หัวเรือทำให้เกิดความเสียหายเล็กน้อยและต่อมาเมื่อเวลา เก้านาฬิกายี่สิบห้านาทีอังกฤษก็ถอนตัวออกไป หลังจากที่อังกฤษจากไปลูกเรือพยายามที่จะเคลียร์กระสุนที่บรรจุอยู่ในปืนหมายเลขห้าและหมายเลขหกแต่กระสุนในปืนหมายเลขห้าก็เกิดระเบิดขึ้นทำให้ปืนหมายเลขหกเป็นปืนที่ใช้งานได้เพียงกระบอกเดียวในป้อมปืนโดยรวมแล้วจำนวนผู้บาดเจ็บและเสียชีวิตบนเรือรบฝรั่งเศสและในท่าเรือมีจำนวนกว่าหนึ่งร้อยรายโดยมีพลเรือนเสียชีวิตอีกแปดสิบสี่รายและบาดเจ็บอีกหนึ่งร้อยเก้าสิบเจ็ดรายและนี่ก็เป็นเรื่องราวส่วนหนึ่งของเรือประจัญบาน Richelieu หากคุณผู้ชมชอบเรื่องราวของเรือลำนี้อย่าลืมกดไลค์คลิปนี้ให้ถึง หนึ่งพัน ไลค์เราจะได้มีกำลังใจในการทำเรื่องราวของเรือลำนี้ต่อไป ก่อนที่เราจะจากกันไปในวันนี้อย่าลืมกดติดตามช่อง วอร์โซน ใน YouTube Facebook และใน TikTok ด้วยนะครับลิงก์อยู่ด้านล่างคลิปเลยสำหรับวันนี้สวัสดีครับ